ในวันนี้ ดรสมไทย วงษ์เจริญ ประธานบริหารกลุ่มวงพาณิชย์กรุ๊ป ได้รับเชิญเป็นวิทยากรบรรยายจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ในหัวข้อ การตรวจสอบและกฎหมายเพื่อการประกอบธุรกิจ ด้านขยะอุตสาหกรรมในอนาคต โดยการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ Google Meet ณ ห้องเรียนออนไลน์บริษัทวงพาณิชย์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดสำนักงานใหญ่
การสัมมนาในวันนี้ ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งเราก็ได้ท่านวิทยากร ที่ มีความรู้ แล้วก็เชี่ยวชาญในเรื่องนี้เป็นการเฉพาะนะครับ องค์ความรู้ที่เกิดขึ้นจากการที่เราเข้ามาร่วมสัมมนากันในวันนี้นั้นเนี่ยจะได้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งต่อประเทศชาตินี้ครับ และเรานำไปแก้ปัญหาต่างๆกันได้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านวิทยากรไว้ณที่นี้ และก็ขอให้การสัมมนาครั้งนี้นะครับลุล่วงไปด้วยดีครับ
ในทุกๆวันนะครับจะมีตัว material ตัววัสดุ วัสดุศาสตร์ต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งต้องยอมรับว่ามันมีทั้งของที่เป็นอันตราย อันตรายระดับน้อย อันตรายระดับปานกลาง อันตรายระดับสูงมาก อย่างเงี้ยมันมีอะไรบ้างที่เข้ามาในเส้นทางชีวิตกระบวนการทางสังคม ของเสีย ที่เห็นชัดๆ อาทิเช่น อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ย พวกนี้ถือว่าเป็นอยู่ในหมวดของกลุ่มของเสีย เนี่ยเวลามาเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ มาอย่างนี้ เราก็ต้องมาถอดออก อันนี้เป็นพลาสติก เห็นไหมครับ เป็นพลาสติกชนิดโพลีโพรพิลีน ก็ต้องมาถอดพลาสติกชนิดนี้ออก แล้วก็ก็ต้องมาถอดออก อันนี้ไปรีไซเคิลเป็นพลาสติกโพลีโพรพิลีนนะครับ เนี่ยนะ แล้วก็นี่กรอบของมันเป็นอะไรเนี่ย กรอบของมันเนี่ยเป็น พี เอส เราก็ต้องแยกออกมานะครับ แยกออกมา แล้วนี่เป็นจอ แอล อี ดี จอ แอล อี ดี นี่ก็มารีไซเคิลได้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ยังมีด้านหลังเนี่ยที่เป็นอ่าเป็นเหล็ก เป็นโลหะต่างๆ มีแผงวงจรเห็นไหมครับ เนี่ยมีแผงวงจร ไอ้ตัวเนี้ยเป็นโลหะอันตรายที่อยู่ในนี้นะครับ เนี่ยแอร์แบ็กเนี่ย อันตรายมากนะครับ แอร์แบ็กเนี่ยบางทีเราเราขับรถยนต์ทุกวันเนี่ยเราไม่เห็นรูปร่างหน้าตามัน คนที่จะมีโอกาสเห็นรูปร่างหน้าตาของแอร์แบ็กก็หมายความว่ารถเราต้องไปเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ตุ้มแล้วก็ออกมาเป็นลูกโป่งเนี่ยมาห่อตัวเรา เราก็มีความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแอร์แบ็กเนี่ยมันถึงทำงานได้ รวดเร็วขนาดนี้มันสามารถช่วยชีวิตคนได้แอร์แบ็กเนี่ยถูกจุดชนวนด้วยสายวงจรที่เป็นทองคำ สายวงจรของแอร์แบ็กเนี่ยครับนี่นี่ตาหน้าตาแอร์แบ็กเป็นอย่างนี้นะเนี่ยถ้าหากว่าอยู่ที่พวงมาลัยลักษณะที่พวงมาลัยเนี่ยถ้าเราเห็นด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ แต่พอพลิกด้านหลังเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ เป็นประจุไฟฟ้าแล้วมีสายวงจรที่เป็นทองคำที่ต้องมันจะต้องเร็วมากไอตัวตัวที่จุดระเบิดที่เป็นถุงลมเนี่ยมันเป็นไนโตรเจนการจัดการแอร์แบ็กก็ต้องถอดแอร์แบ็กนี้ออกมาแล้วก็มีการระเบิดไนโตรเจนนี่ลักษณะไนโตรเจนจะอยู่ในถังนี้นะครับถ้าอยู่ในตรงอ่าตรงหน้าหน้าคอนโซลเลยทีเดียวเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้พอมาที่วงพาณิชย์เนี่ยจะมีการจุด จุดประกายชนวนออกมานะครับจะมีการทำให้สายชนวนเนี่ยทำงานนะครับด้วยโดยห้องระเบิดแอร์แบ็กเราจะมีห้องนิรภัยเป็นห้องระเบิดแอร์แบ็กเนี่ยเอาใส่เข้าไประเบิดตุ้มออกมาในทันทีเนี่ยเสียงเสียงจะสนั่นหวั่นไหวในห้องนิรภัยที่เป็นแผ่นเหล็กขนาดหนาที่ควบคุมเรื่องแอร์แบ็กแล้วก็มีการดูดสารไนโตรเจนเนี่ยออกไปกำจัดได้นี่คือรูปร่างหน้าตาของของเสียในรถยนต์หนึ่งคันเนี่ยนะครับเนี่ยที่นี่ที่เราทำอย่างนี้นะครับ ก็เรียนว่าในประเทศไทยเนี่ยครับมีวงพาณิชย์แต่เพียงผู้เดียวเป็นโรงงานรับอนุญาตผู้กำจัดของเสียจากแอร์แบ็กนอกจากนั้นในรถยนต์หนึ่งคันก็จะมีเรื่องของคอมเพรสเซอร์ ในคอมเพรสเซอร์เนี่ยจะมีส่วนประกอบภายนอกที่เป็นเหล็กเหนียวแล้วก็มีข้างในที่เป็นแท่งเหล็กหล่อแล้วก็มีเอ่อ มีทองแดงแล้วก็มีสารทำความเย็นนี่แหละเป็นหน้าที่ของวงพาณิชย์นะในการ vacuum ออกมาถ้าเราปล่อยออกไปเนี่ยไปสร้างภาวะเรือนกระจกไปสร้างภาวะโลกร้อนปัจจุบันเนี่ยเขาใช้เป็นที่นิยมคือใช้ตัว อาร์ ยี่สิบสอง ถ้าเราสังเกตเราจะรู้ในที่คือ อาร์ ยี่สิบสอง อาร์ ยี่สิบสอง เนี่ยเป็นสารทำความเย็นที่เป็นสารอันตรายถูกไหมครับสารทำความเย็นเนี่ยขายได้มันสามารถจะกลับไป รีไซเคิลทำเป็นสารความทำความเย็นที่บริสุทธิ์และกลับไปใช้ใหม่ได้ ในระเบียบข้อบังคับในระเบียบของกฎหมายระเบียบกฎหมายของประเทศญี่ปุ่นที่เป็นตัวตั้งระเบียบกฎหมายของเยอรมันในสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยเขากล่าวไว้ชัดเจนว่าผู้ก่อกำเนิดกากของดีและของเสียผู้ก่อกำเนิดขยะ หรือผู้สร้างขยะผู้ก่อกำเนิดขยะก็คือผู้สร้างขยะเนี่ยยังต้องเป็นผู้รับผิดชอบต้นทาง อาทิเช่น ในโรงงานของเราเนี่ยครับถ้าเราปล่อยให้กากอุตสาหกรรมของเราออกไปจากนอกโรงงาน และเราก็คิดว่าจะจ้างรถปิกอัพที่มีค่าใช้จ่ายน้อยๆมาขนออกไปแล้วก็บอกว่าเออขนออกไปพ้นโรงงานแล้วเนี่ย ก็น่าจะพ้นตัวไปแล้วแต่ถ้าเขาเอาไปทิ้งข้างถนน และมีการตรวจสอบได้โดยหน่วยงานของสิ่งแวดล้อมหน่วยงานต่างๆของกรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยนะความผิดที่ทิ้งอยู่ข้างถนนเมื่อพิสูจน์ได้เนี่ยยังตกสะท้อนกลับมาถึงผู้ก่อกำเนิดกากของเสียคือต้นน้ำต้นทางของโรงงานนั่นเลยทีเดียวครับเขาจะไม่พ้นผิด ถ้าหากว่าเป็นของเสียที่ไม่เป็นอันตรายผู้ก่อกำเนิดกากเนี่ยก็สมควรที่จะแยกแต่ละชนิดแต่ละอย่างไว้ในโรงงานของเขามีป้ายผู้ควบคุมมีป้ายมีรูปมีเบอร์โทรมีแผนฉุกเฉินต่างๆเนี่ยต้องติดไว้พันละวันเลยทีเดียวครับถ้าหากว่าเป็นของเสีย อันตราย ความมาตรการการควบคุมเนี่ยก็ต้องเข้มงวดและเข้มเข้มข้นขึ้นทุกโรงงานอุตสาหกรรมแล้วครับตามข้อบังคับก็ต้องมีเวลาที่ผู้ตรวจโรงงานเข้าไปตรวจเนี่ยหรือว่า auditor ของ ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พัน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นแปดพัน ก็ดีที่เข้าไปตรวจเนี่ยเขาก็จะเข้าตรวจสิ่งเหล่านี้ อ่าเป็นมาตรฐานเลยทีเดียวครับ
ครับเอ่อไม่ทราบว่าในวงพาณิชย์นะครับ คือจดทะเบียนตั้งแต่ของกรมโรงงานนะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จดด้วยไหมครับ หนึ่งศูนย์ห้า และ หนึ่งศูนย์หก หรือจดเฉพาะ จดทั้งสาม สาม สามรายการ หรือจดเฉพาะเอ่อหนึ่งศูนย์หก อย่างเดียวก็ได้นะครับ
ครับ
ในมุมมองครับ
ขอบคุณครับในวงพาณิชย์เนี่ยมีใบอนุญาตลำดับหนึ่งศูนย์ห้า และหนึ่งศูนย์หก ในหนึ่งศูนย์ห้ามีวงเล็บอะไรอีกหลายๆอย่างในรูปแบบของกิจกรรมนั้นๆถูกไหมครับและในหนึ่งศูนย์หกก็มีอะไรอีกหลายๆอย่างในกิจกรรมนั้นๆก็อยู่ที่วงเล็บอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในกิจกรรมวงพาณิชย์ไม่มีใบอนุญาตหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยขอให้เข้าใจว่าเป็นโรงงานเช่นโรงงานปูนซีเมนต์ขนาดใหญ่ที่มีการลงทุนเป็นหมื่นล้านอย่างนั้น
อาจจะสอบถามเกี่ยวกับระบบการจัดการขยะพลาสติกอะค่ะอย่างเช่นพวกขวดเอ่อขวดต่างๆขวดน้ำอย่างเงี้ยค่ะมีการคัดแยกพวกฉลากออกมาไหมคะก่อนที่จะนำไปรีไซเคิลอะค่ะ
ถามว่าการจัดการบรรจุภัณฑ์ เห็นว่าเนี่ยถามเรื่องฉลากถูกไหมครับเรื่องลาเบลอันนี้ขณะขณะนี้เนี่ยกำลังเป็นประเด็นถกเถียงกันที่ กรมควบคุมมลพิษนะครับ แล้วก็กรมอนามัย นะครับเนี่ยในส่วนนี้เห็นว่าถ้ายกตัวอย่างอันนี้จะเห็นว่าถ้าเราไปซื้อเป๊ปซี่ มิรินดา หรือว่าน้ำส้มน้ำเขียวอะไรก็แล้วแต่พวกเมาน์เทนดิวต่างๆเนี่ยเห็นมีตราของวงพาณิชย์เนี่ยอยู่ข้างๆขวดเห็นไหมครับ อันนี้เขาเรียกว่า joint venture brand คนหนึ่งรับผิดชอบเรื่องน้ำน้ำอัดลมที่อยู่ในขวด แต่คนหนึ่งเนี่ยต้องให้การการันตีว่า บรรจุภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ย ไม่ใช่ขยะ มันสามารถรีไซเคิลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉลากบางยี่ห้ออาทิเช่นชาเขียวก็แล้วกันฉลากทำด้วย พี วี ซี ฉลากที่ทำด้วย พี วี ซี เนี่ยไม่สามารถรีไซเคิลได้ พี วี ซี รีไซเคิลไม่ได้แล้วมันไปไหน ก็มีการกรีดฉลากเนี่ยออกไป แล้วก็นำไปฝังกลบวันดีคืนดีเนี่ยมันเกิดไฟไหม้ขึ้นมาอย่างที่เราทราบข่าวบ้านของคนที่อยู่ใต้ทิศทางลมรัศมีสิบกิโลเมตรเขากำลังตกอยู่ในห้วงแห่งพญามัจจุราชที่ปปิวเข้าบ้านเขาด้วยควันพิษเลยใช่ไหมครับ เพราะ พี วี ซี เนี่ยเป็นสารก่อมะเร็งเป็นไดออกซินสารก่อมะเร็งที่ร้ายแรงมาก ข้อกฎหมายของประเทศไทย ยังไม่มีข้อห้ามในสิ่งเหล่านี้ครับ ประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายรีไซเคิล ใครจะเป็นผู้ที่ทำเรื่องกฎหมายรีไซเคิล การออกแบบบรรจุภัณฑ์ต่างๆออกไปเนี่ยบรรจุภัณฑ์นั้นเนี่ยต้องย้อนกลับมาที่โต๊ะวิศวกรก่อน การเข้ามาของวิศวกรจึงสำคัญ วิศวกรผู้ออกแบบเนี่ยต้องมีความรู้เรื่อง eco design บรรจุภัณฑ์สีเขียว ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ที่จะ ออกแบบแล้วอนุญาตมี license ที่อนุญาตให้โรงงานนั้นโรงงานนี้ออกไปยังสาธารณะได้สำเร็จ มันก็จะไม่สร้างขยะไม่สร้างผลกระทบให้กับสังคม ใช่ไหมแต่ประเทศไทยเรายังไม่มีครับ ที่ญี่ปุ่นมีแล้วที่อเมริกามีแล้วฝรั่งเศสมีแล้วครับลาวนี่มีแล้วนะครับ กฎหมายรีไซเคิลที่ลาวมีแล้ว อีกไม่นานผมกำลังมองเห็นว่าลาวอาจจะห้ามสินค้าไทยที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเข้าไปขายในลาว ผมยังพยากรณ์เรื่องอย่างนี้ไว้เลยครับ นี่มันเป็นเรื่อง <laughs> ที่น่าน่าคิดสำหรับนักกฎหมายมากๆนะครับ ก็ขอฝากไว้ครับ แต่นี่ผมอยากให้ดูน้ำดื่มยี่ห้อนี้ เริ่มออกมาแล้วนะ ตั้งแต่ไทยสมายของการบินไทย ตั้งแต่น้ำดื่มหลายๆยี่ห้อเริ่มออกมาแล้ว ไม่มีฉลากครับ ไม่มีฉลาก ฝาจุกสีขาวเห็นไหม ตัวถังสีสีใสๆเลย แล้วก็ ชื่อบริษัทเขาเนี่ย ชื่อยี่ห้ออะไรเนี่ย เห็นไหมครับ Light Water จะพิมพ์ลายนูนขึ้นมาที่ข้างขวดเลย แล้วก็หมายเลขอย.ขึ้นที่ข้างขวดเลยครับ
คนตาบอดยังหาขวดน้ำยี่ห้อนี้เจอเลยครับ
หมายเลขอย.เนี่ยเขาจะขึ้นข้างขวดเลยนะอย.เลขที่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยขึ้นข้างขวดเลย เห็นไหมครับ นี่ชื่อบริษัทเนี่ย Waste Water เนี่ยขึ้นข้างขวดเลยเห็นไหมเนี่ยทุกอย่างผลิตที่ไหนชื่อบริษัทอะไรผลิตอยู่ข้างขวด อย่างนี้สิครับ โอ้โห นี่เขาเรียกบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่เป็นอุปไม่เป็นอุปสรรคต่อการรีไซเคิลนะครับ อันนี้เข้าสู่รูปแบบของ อี พี อาร์ เลยทีเดียวนะ ความรับผิดชอบของผู้ผลิต นะ พฤติกรรมบริโภค ความรับผิดชอบของผู้บริโภค เห็นไหมความรับผิดชอบผู้ผลิต สอดคล้องกันหมดเลย นี่บรรจุภัณฑ์แบบนี้
นักศึกษาโครงการศึกษาภาคพิเศษ หลักสูตร วิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการตรวจสอบและกฎหมายวิศวกรรม มหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้ดำเนินโครงการนี้เพื่อการศึกษากระบวนการวิชาการตรวจสอบและกฎหมาย เพื่อการประกอบธุรกิจด้านขยะอุตสาหกรรมในอนาคต ดร.สมไทย วงษ์เจริญ ได้บรรยายให้ความรู้ในฐานะโรงงานรับอนุญาตกำจัดของเสีย วิธีทำความเข้าใจในการปฏิบัติการจริง ตามประสบการณ์ของผู้เชี่ยวชาญเพื่อนักศึกษาจะได้รับความรู้ดังกล่าวไปใช้ในการปฏิบัติงานในอนาคตสืบไป